สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาว ohmhayo นะครับอยู่กับผมโอมเช่นเคยนะครับผมตอนนี้นะครับผมผมอยู่ที่ร้านมังงะสโตร์นะตอนนี้ประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งแล้วนะครับก็เดี๋ยวร้านจะปิดแล้วนะอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมก็ต้องรีบเลือกแล้วก็รีบไปนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้อาจจะรีบๆนิดนึงนะครับผมแล้วก็เสียงดังไม่ได้ด้วยนะมืดแล้ว <laughs> โอเคก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยครับก็เปิดมาด้วยอันนี้เลยครับผม Attack on Titan นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาค The Begin เนาะ แล้วก็ที่ผมแปลกใจเลยก็คือนี่ครับผม <laughs> มันขายเป็นถุงซิปนะครับ ผมก็งงอยู่นะครับ ตอนแรกผมคิดว่าทางร้านขายแบบมือสองเนาะ แต่ความจริงไม่ใช่นะครับ อันนี้คือเขาขายมาเป็นอย่างนี้เนาะสำหรับทางวิบูลย์กิจนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทเนาะ น่าจะเป็นสีทั้งเล่มหรือเปล่านะครับ แต่ว่าไออันขวาเนี่ยน่าจะใช่นะครับ Full Color Edition เนาะ แต่อันซ้ายนี่ไม่แน่ใจเนาะก็ถือว่าแปลกใหม่ดีนะครับผมวิบูลย์กิจขายแบบเป็นถุงซิปแล้วเนาะก็คืออ่านเสร็จเก็บใส่ถุงซิปเขาได้เลย <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับ เรื่องนี้ก็มีเหมือนกันนะครับไยบะเนาะไม่ใช่คิเมซุโนะไยบะนะครับไยบะธรรมดา <laughs> อันนี้ก็จะเป็นถุงซิปขายมาเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับเรื่องแรกนะครับที่ผมจะเอาเนาะจะเป็นของทางค่ายฟินิกซ์นะครับนั่นก็คือชื่อเรื่องว่าเลิกแล้วครับเลิกเป็นผู้กล้าแล้วครับนะครับสำหรับเรื่องนี้นะจะเป็นของค่ายฟินิกซ์นั่นแหละเป็นลิขสิทธิ์ใหม่นะครับซึ่งตอนนี้มีอนิเมะกำลังฉายอยู่ด้วยนะครับผมใครที่อยากดูอนิเมะก็ลองไปดูอนิเมะก่อนได้เนาะถือว่าเนื้อเรื่องเนี่ยน่าสนใจดีนะครับผมน่าแปลกใหม่ดีเนาะจะเป็นแนวแบบผู้กล้านะครับผมเลิกเป็นผู้กล้าเนาะแล้วก็มาเข้ากองทัพจอมมารนะครับ <laughs> ก็ต้องลองดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็เรื่องต่อไปนะครับที่ผมจะเอานะนั่นก็คือเรื่อง One Punch Man <laughs> Much นะครับผม ซึ่งเรื่องนี้นะครับบอกเลยว่าสนุกมากๆนะครับผม feel คล้ายๆกับ One Punch Man ผสมกับอ่า Black Clover นะครับประมาณนั้นเนาะแต่ว่าจะเป็นในทางของทาง comedy เป็นหลักนะครับใครที่ชอบแนว One Punch Man เนี่ยก็ลองมาตามเรื่องนี้ดูได้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะแล้วก็ผมไปเห็นนะครับลิขสิทธิ์เรื่องใหม่ของสยามหรือเปล่านะครับน่าจะเป็นลิขสิทธิ์ใหม่แล้วเนาะเพราะว่าผมไม่เคยเจอเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยต่างโลกอีกแล้วนะครับเกิดใหม่ในต่างโลกเนาะก็เอาไปดูก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดสนุกเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะ <laughs> หรือไม่ก็อาจจะไม่รีวิวนะครับเดี๋ยวดูก่อนเนาะโอเคแล้วก็เรื่องนี้นะครับผมตอนนี้ได้จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเปลนักบุญเนาะตอนนี้มีสี่เล่มจบนะครับผมใครที่อยากหามังงะน้อยๆอ่านนะครับผมลองตามเรื่องนี้ดูได้นะครับเป็นแนวเถื่อนๆนะครับผม <laughs> สามารถมาหาดูได้นะครับ แล้วก็เรื่องต่อไปนะครับที่ผมจะเอานะนั่นก็คือเรื่อง Blue Lock นั่นเองนะครับเรื่องนี้เล่มสิบเจ็ดออกแล้วบอกเลยว่าเดือดมากนะครับเดือดที่สุดนะครับใครที่อยากหาการ์ตูนแนวกีฬาแอคชั่นอ่านนะครับแนะนำเรื่องนี้เลยนะครับสนุกมากสนุกมากมันไม่ใช่การ์ตูนกีฬาแบบทั่วไปจริงๆนะครับเรื่องนี้ แนะนำแนะนำนะ แล้วก็เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ผมแนะนำมากๆนะครับผมแบบแนะนำที่สุดเลยนะนั่นก็คือเรื่องยอดชายนายจิกโกนั่นเองนะครับเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่แบบผมให้เป็น God tier นะครับเพราะว่ามันสนุกมากๆจริงๆนะครับจะเป็นแนวแบบจิกโกนะครับพยายามแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะจีบนางเอกนะครับสนุกมากสนุกมากแนะนำแล้วก็ตอนนี้นะครับผมได้ดูภาพพิภพไททันจบเรียบร้อยแล้วนะครับหมายถึงอ่านมังงะจบนั่นแหละเล่มที่สามสิบสี่นะครับบอกเลยว่า อืม <laughs> นะครับผมอืมโอเคเอาว่าใครที่ยังไม่เคยดูก็ลองไปหาอ่านกันนะครับผม <laughs> โอเคโอเคอันนี้ก็เป็นภาคอ่า Lost Girl นะครับผมก็ยังไม่เคยอ่านนะ Lost Girl แต่ว่าไอ้ภาค Rewind เนี่ยเคยอ่านแล้วนะครับไม่รู้นะว่าเป็นยังไงนะครับแต่เดี๋ยวยังไม่ซื้อแล้วกันเนาะ อุ้ยเรื่องนี้มีวางขายเต็มเลยครับผม <laughs> ผมว่าผมซื้อไปเยอะๆดีกว่านะครับ <laughs> ซื้อไปทำอะไรนะเดี๋ยวดูกันแล้วกันนะครับผมท้ายคลิปนะผมจะบอกนะว่าผมซื้อไปทำอะไรนะครับ โอ้โคตรเยอะโคตรหนักครับ โอเคครับผมก็สำหรับมังงะทั้งหมดนะครับที่ผมไปซื้อมาใน อี พี เรื่องมังกับโอม อี พี นี้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้เนาะโอเคก็อาจจะดูเหมือนเยอะนะครับแต่ว่าความจริงแล้วผมมีอะไรจะมาบอกนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันจากฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมฝั่งขวาเนาะโอเคฝั่งขวานะครับผมเรื่องแรกที่ผมซื้อมาก็จะเป็นเรื่องเกิดใหม่ในต่างโลกเป็นปราชญ์เก่งสุดโดยไม่รู้ตัว <laughs> นะครับผมชื่อเรื่องยาวอีกแล้วนะแนวต่างโลกนะครับอันนี้จะเป็นของลิขสิทธิ์ของทางค่ายสยามเขานะครับโอเคก็จะเป็นแนวแอคชั่น comedy แฟนตาซีนะครับสำหรับเรื่องนี้เนาะโอเคก็เหมือนเดิมผมก็ลิขสิทธิ์ใหม่แนวต่างโลกผมก็ซื้อมาอ่านแทบจะทุกเรื่องอยู่แล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมแบบชอบแนวต่างโลกไงนะก็เลยอ่านแนวต่างโลกค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยซื้อมาเนาะ แต่จริงๆนะเรื่องนี้นะครับผมผมติดใจอยู่นิดนึงนะก็คือหน้าพระเอกนะครับดูหน้าพระเอกดิ หน้าแบบอะไรก็ไม่รู้นะครับสำหรับเรื่องนี้นะไม่แบบดูไม่ค่อยเท่เลยนะครับเดี๋ยวผมแกะลายเส้นให้ดูข้างในเลยแล้วกันเนาะว่ามันเท่หรือเปล่านะครับ โอ้มีหน้าสีด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นลายเส้นของพระเอกเนาะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับลายเส้นโอเค เรื่องต่อไปนะครับผมที่ผมซื้อมานะก็จะเป็นเรื่อง Mush เล่มที่แปดนั่นเองนะครับสำหรับเรื่องนี้นะผมบอกเลยว่าสนุกมากๆนะครับผมสนุกจริงๆเนาะอยากให้คนที่แบบชอบมังงะแนวตลกตลกนะครับผมอ่านคลายเครียดบวกกับแอคชั่นเนี่ยเรื่องนี้นะครับสนุกมากๆจริงๆเนาะจะเป็นแนวเดียวกับ One Punch Man เลยนะครับคนที่ชอบ One Punch Man ก็น่าจะชอบเรื่องนี้เนาะแต่ว่าอันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นแบบเป็นเวทมนต์นะครับผมไม่เหมือนกับ One Punch Man เนาะที่จะเป็นแนวแบบสู้กันในโลกธรรมดาใช่ไหมล่ะอันนี้จะเป็นโลกเวทมนต์นะครับเรื่องต่อไปนะครับผมที่ผมซื้อมาเนาะก็จะเป็นเรื่องขลังดวลแข้งนั่นเองนะครับผมหรือว่า Blue Lock นั่นเองนะก็สำหรับเรื่องนี้นะครับก็กำลังจะมีอนิเมะแล้วเนาะก็สำหรับเรื่องนี้นะครับผมสนุกมากๆเหมือนกันนะพูดแบบเอาจริงๆทุกครั้งที่ซื้อเรื่องมังงะโอมเนี่ยก็คือพูดทุกครั้งนะครับว่ามันสนุกมากจริงๆเนาะคนที่อยากอ่านการ์ตูนแนวกีฬาที่แบบไม่ใช่กีฬาขนาดนั้นนะคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมจะเรียกว่าอะไรดีคือเอาจริงๆนะที่ผมได้อ่านเนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนมันจะมี feeling ของหนังแอคชั่นเข้ามาด้วยนะครับก็คืออ่านเรื่องนี้ผมว่าครบรสอยู่นะแต่ว่าไม่มีพวกแบบโรแมนติกนะ <laughs> ไม่มีโรแมนติกนะครับผมก็ลองไปหาอ่านกันได้นะครับหรือว่ารอดูเมะก็ได้เนาะเมะจะเข้าแล้วนะครับสำหรับทางค่ายของแมปป้าทำเนาะเรื่องนี้นะครับ โอเคเรื่องต่อไปนะครับนั่นก็คือเรื่องคุณชิกิโมริไม่ได้น่ารักแค่อย่างเดียวนะเล่มที่เจ็ดนั่นเองนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นกระแสอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทุกคนนี่น่าจะรู้จักอยู่แล้วนะคนที่อ่านมังงะแล้วก็คนที่ดูอนิเมะนะครับสำหรับเรื่องนี้สนุกนะครับผมอ่านเพลินๆเนาะเป็นแนวอ่านเพลินๆนะถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับเรื่องนี้นะคุณชิกิโมริครับเรื่องต่อไปนะครับที่ผมซื้อมาก็จะเป็นเรื่องชีวิตไม่ต้องเด่นขอแค่เป็นเทพในเงาเล่มที่สองนั่นเองนะครับเรื่องนี้นี่คือกาวขั้นสุดนะครับผมแล้วก็หยุดที่คำว่าพระเอกเท่นะ <laughs> คือจริงๆนะคือพระเอกมันไม่ได้ทำเขาเรียกอะไรวะคือพระเอกนะครับผมมันแค่แบบเบียวนะครับเรื่องนี้คือพระเอกมันเบียวเนาะแล้วแล้วปรากฏมันกลับเท่นะครับเพราะว่าสิ่งที่พระเอกพูดเนี่ยมันกลับจริงทั้งหมดเนาะก็ใครที่ยังไม่เคยดูรีวิวนะครับผมก็สามารถไปดูรีวิวได้ในช่องผมนะว่าที่ผมพูดมาเนี่ยมันคืออะไรเนาะหลายคนอาจจะงงนะครับเพราะว่าไม่รู้แบบเนื้อเรื่องย่อนะที่ผมพูดมาเมื่อกี้เนาะก็สามารถไปดูคลิปรีวิวมังงะของผมได้นะครับเรื่องชีวิตไม่ต้องเด่นขอแค่เป็นเทพในเงาเนาะเรื่องนี้ผมก็แนะนำอีกหนึ่งเรื่องนะครับใครชอบมังงะแนวแฟนตาซีต่างโลก comedy อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็เหมือนจะฮาเร็มด้วยนะ <laughs> นะครับผมก็สามารถไปตามกันได้นะครับ เรื่องต่อไปนะครับผมของค่ายฟินิกเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือเรื่องเลิกแล้วครับเลิกเป็นผู้กล้าแล้วครับมาเป็นชื่อเพลงเลยนะครับก็สำหรับเรื่องนี้นะครับผมได้มีอนิเมะฉายอยู่แล้วนะครับใครที่แบบยังไม่อยากซื้อเนาะก็สามารถไปดูอนิเมะกันก่อนได้นะครับแต่ว่าเรื่องนี้ผมว่าผมจะซื้อมาอ่านก่อนนะครับเพราะว่าผมยังไม่ดูเมะเลยเนาะก็เดี๋ยวอ่านมังงะก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูเมะเนาะก็แบบอ่านมังงะให้มันดูแค่ภาพเนี่ยแล้วก็ค่อยไปเก็บเสียงจากอนิเมะเอานะครับซึ่งเรื่องนี้ผมว่าผมน่าจะตามเนาะเพราะว่าผมดูจากลายเส้นเนี่ยมันก็สวยมากๆนะครับผมที่แบบผมเคยไปอ่านมาแบบเขาเรียกอะไรไปอ่านไฟล์ลองมานะครับแล้วมันแบบสวยมากนะครับคือลายเส้นมันสวยมากจริงๆเนาะแล้วก็เนี่ยครับผมมาตามซื้อเนาะโอเคก็ตอนนี้เพิ่งออกมาเล่มเดียวนะครับเป็นลิขสิทธิ์ใหม่เนาะโอเคแล้วก็มาถึงกองฝั่งซ้ายนะครับผมเป็นกองที่ผมซื้อมา ทำการแจกเพื่อนๆนั่นเองนะครับอ่าซึ่งความจริงนะครับผมของที่ผมซื้อมาแจกนะมันไม่ได้มีแค่หกรางวัลนี้นะครับตอนนี้นะครับผมทางช่องของผมนะครับมีสปอนเซอร์นะส่งหนังสือมาให้แจกนะครับผมก็จะเป็นอะไรก็เดี๋ยวฝากติดตามกันในคลิปแจกมังงะด้วยแล้วกันนะครับผมก็อาจจะลงประมาณไม่เกินวันอาทิตย์นี้แหละนะครับผมก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็น่าจะได้ดูกันเนาะสำหรับคลิปกิจกรรมของแจกของนะครับผมซึ่งอ่ะผมขอบอกกันเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้จะเป็นหกรางวัลเนาะก็จะมีเรื่องอันนี้สามเล่มนะครับกล่องรักวัยใสเนาะทั้งหมดสามรางวัลอันนี้แล้วก็จะมีอันนี้นะครับผมที่ผมบอกว่าผมจะแจกเนาะก็จะเป็นเกิดใหม่เป็นลูกโอชิเล่มสามนะครับอันนี้อีกหนึ่งรางวัลเนาะแล้วก็ป่าตกชั้นขอเกิดใหม่เป็นเทพซ่าอีกสองเล่มนะครับอันนี้ก็จะเป็นเล่มหนึ่งทั้งคู่เลยเนาะอ่าซึ่งไอเรื่องที่ผมหยิบมาแจกเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่ผมสนุกมากๆจริงๆทุกเรื่องนะครับไม่ต้องห่วงนะซื้อไปก็คือถ้าใครแบบชอบสไตล์เดียวกับผมก็น่าจะชอบเรื่องพวกนี้นะครับแต่ว่าเรื่องนี้นะครับผมที่ผมบอกไปไงว่าผมจะมาแจกนะครับมันอาจจะไม่ใช่เล่มหนึ่งเนาะแต่ว่าก็นั่นแหละครับเอาไปขายต่อก็ได้นะครับ <laughs> โอเคก็อันนี้จะมีหกรางวัลนะครับแล้วก็จะมีมังงะนะครับผมจะทางสปอนเซอร์นะครับที่จะเอามาแจกอีกเนาะก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้นะครับว่าผมจะแจกมังงะอะไรนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับมังงะที่ผมไปซื้อมาใน อี พี นี้เนาะโอเคก็ฝากติดตามกันใน อี พี หน้าด้วยนะครับผมว่าผมจะไปเลือกซื้อมังงะอะไรนะครับแล้วก็ฝากติดตามกิจกรรมด้วยนะครับผมสามารถเข้าร่วมกันได้ทุกคนเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามหน้าใหม่หรือว่าหน้าเก่านะครับผมก็สามารถมาเข้าร่วมกันได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับโอเคไปแล้วสวัสดีครับ วู้